3 ความลับ ที่ทำให้เราผอมไว 1. ให้จัดช่วงเวลาในการเผาผลาญไขมันให้ยาวขึ้น โดยการที่เราทำ IF นะคะ16/8 ก็คือ 16 ชั่วโมงเนี่ยคือเราไม่กินเราหยุดกินเพื่อให้ร่างกายเรามีการเผาผลาญไขมันได้ยาวแล้วก็ต่อเนื่อง ส่วน 8 ชั่วโมงนะคะ แนะนำให้ทานแค่ 2 มื้อพอ 2. ในช่วงที่เราทาน 2 มื้อนะคะ เราจะต้องทานอาหารที่เพิ่มการเผาผลาญไขมัน ให้เพิ่มขึ้นให้ดีขึ้น นั่นก็คือเน้นทานเนื้อสัตว์หรือจะเป็นไข่นะคะ เพราะกลุ่มนี้ก็จะให้โปรตีนสูง เพราะการทานโปรตีนสูงจะเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานเนี่ยได้เพิ่มขึ้น ยังลดความหิวได้ดี แล้วก็เพิ่มความอิ่มได้นานขึ้นนะคะ และถ้าทานมากพอเนี่ยก็จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเยอะเตาเผาพลังงานเราก็ใหญ่ขึ้น เผาไขมันได้ดีขึ้น ทานให้ได้ 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมนะคะ 3. เราจะต้องฟื้นฟูระบบเผาผลาญของเราให้ดีขึ้น โดยการที่เราจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ 7-8 ชั่วโมง เพื่อให้มีการซ่อมแซมร่างกายรวมถึงการทำงานของฮอร์โมน ซึ่งระบบฮอร์โมนนี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้ระบบเผาผลาญของเรากลับมาดีเหมือนเดิมนะคะดังนั้นนอนเร็วเข้านอน 4 ไม่เกิน 5 ทุ่มอันนี้โห